ครับก็มาต่อกันนะครับ เมื่อกี้ผมทำการแก้ส่วนของสคริปต์ไปนิดนึงนะครับ ก็คือจากที่ว่ามัน return เป็น read success แล้วก็ account ไอ ดี ไปนะครับ กลายเป็นว่าครั้งนี้ผม return account ไอ ดี ไปนะครับ แล้วผมก็จะแจ้งในส่วนของ error message เป็นว่า read success ไปแทนนะครับ โอเคนะครับ แล้วจากนั้นก็ ทีนี้ก็เสร็จแล้วในส่วนของ read เราจะไปอยู่ในส่วนของการ insert บ้างนะครับ เนื่องจากว่า สอง วิดีโอที่แล้วอัปโหลดยังไม่เสร็จเลยนานมากไฟล์ใหญ่ก็เลยย่อรวบรัดไปเลยแล้วกันก็คือผมทำสคริปต์ไว้เกือบเรียบร้อยแล้วแหละ ก็ความจริงมันก็ไม่มีอะไรมันก็เหมือนเดิมครับ ก็คือใช้ cmd นะครับ เท่ากับ new Sql command นะครับ Sql แล้วก็ con เหมือนเดิมครับ เป็นการ add คำสั่งเข้าไปไว้ในตัว cmd แต่ว่าที่จะต่างกันจากของเมื่อกี้นะครับ ที่เป็น execute reader นะครับ คราวนี้ก็กลายเป็น cmd execute non query นะครับ เรียบร้อย ก็คืออันเนี้ยมันไม่จำเป็นต้องมีการอ่านค่าที่รับกลับมาเหมือน reader ครับ เพราะว่ามันเป็นการส่งค่าไปที่ยิงค่ายิงคำสั่งไปที่ database database ก็จัดการทำงานของมันไปเลยนะครับ ถ้าเกิดเสร็จมันก็จะบอก insert success ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดไม่สำเร็จก็จะขึ้นว่าขึ้นเตือนนะครับ แล้วก็ return insert fail ไปนะครับตรงนี้แนวหน้าไปนั่นหน่อยโอเคนะ insert fail จากนั้น เราก็เนี่ยเป็นส่วนของคำสั่งนะครับ สั้นๆ ง่ายๆ ได้ใจความ จากนั้นก็ไปอยู่ในส่วนของ จี ยู ไอ script ในส่วนของ จี ยู ไอ script เนี่ยก็จะมีที่ผมทำไว้ก็คือ register มาสำหรับสมัคร ไอ ดี ในตอนแรกแล้วเนี่ยมันก็ไอ้ register มันก็ไม่มีอะไรมันก็มีอยู่แค่ตรงนี้นะครับ ก็คือเหมือนเดิมคำสั่งก็จะคล้ายๆของบนแต่ว่ามี Sql นะครับ select insert into ตารางก็คือ tut ใช่ไหมครับ insert อะไรไปบ้าง account ไอ ดี user pass value เอาอย่าลืม single quote นะครับสำคัญมาก ตรงนี้ single quote single quote นะครับ input user pass เรียบร้อยนะครับ ตามนี้ แต่ถ้าเกิดเราทำแบบนี้ไปเลยสดๆเลยเนี่ย มันจะมีโอกาสที่ username จะซ้ำกันได้ใช่ไหมครับ เพราะว่ามันไม่มีการเช็คอะไรเลย วิธีการดักง่ายๆ อย่างง่ายที่สุดเลยก็คือเรา read มันซะก่อน ก็คือ select star from อันนี้ where เห็นไหมครับ user เพราะว่า password ซ้ำได้ แต่ username ซ้ำไม่ได้โดยเด็ดขาด เพราะฉะนั้นผมก็เลย where แค่ตรงนี้พอ จากนั้นก็ string temp เก็บไว้ก่อนนะครับ ก็คือ connect db read entry เอาคำสั่งนี้มาใช้ในนี้ read ค่ากลับมาไอตัวนี้เนี่ยมันจะ return ค่าอะไรออกมา มันจะ return ค่าออกมาเป็น string ที่เป็นตัวเลขอย่างเช่นลบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยลบหนึ่งก็หมายความว่ามันหาไม่เจอนะครับ หรือมันไม่มีนั่นเอง แล้วก็ ถ้าเกิดมันออกมาเป็นตัวเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ แสดงว่ามันเจอว่ามี account นั้นอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นพอ return ออกมาเสร็จปุ๊บ ผมก็ทำการเปลี่ยนจาก string เนี่ยให้กลายเป็น int แล้วเมื่อไอตัวที่แปลงค่ามันเนี่ยมันไม่เท่ากับลบหนึ่งใช่ไหมครับ หมายความว่ามันเป็น หนึ่ง เป็น สอง เป็น สาม อะไรว่ากันไปนะครับ หมายความว่าเราไม่สามารถที่จะลงทะเบียน ไอ ดี นี้ได้เพราะมันซ้ำไปแล้ว เราก็จะ output เท่ากับ fail ไป แต่ถ้าเกิดมันไม่ซ้ำใช่ไหมครับ มันก็จะข้ามขั้นตอนนี้มา มาอยู่ที่ insert จริง ๆ แล้วทีนี้พอ insert ปุ๊บ ก็จะทำการเพิ่มคำสั่งเข้ามาให้เรา พอเพิ่มเสร็จปุ๊บแล้วก็พิมพ์ให้มาว่า success แล้วนะนะครับ จากนั้นในตรงนี้มันเป็น method หนึ่งเราก็ต้อง copy ตรงเนี้ยไปวางไว้อยู่ในส่วนของการกดปุ่มนะครับก่อนไปวางคล้ายๆกับ login ที่เมื่อกี้ผมทำเอาไว้ อันนี้ก็มาวางเป็น register ไป แล้วก็มาทำการทดสอบกัน ลองรีค่าโปรแกรมสักทีหนึ่งนะครับลอง login ดูก่อน อย่างเช่นเมื่อกี้แบงค์เนี่ย login ได้ใช่ไหมครับแบงค์นั้นมี success มีค่าเป็นหนึ่งใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดจะมา register เป็นอะไรก็ได้ กดไป fail นะครับ เพราะซ้ำใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเป็นแบงค์ จี จี ไปนะครับ password เป็นอะไรก็ได้ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วจะ เอ็น เค เหมือนกันก็ได้ กด register success เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วที่ database ของเราโอ้โหที่ database ของเรานะครับ เมื่อกี้อย่างที่เห็นครับ เน็ตกากมากครับไม่ขึ้นเลย ลองกดเปิดดูดูนะครับ เมื่อกี้ผมสมัครไปแบงค์ จี จี นะครับ มันก็แบงค์ไป โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้วขึ้นเสร็จสำเร็จเรียบร้อยตามต้องการคำสั่งก็แค่ง่ายๆ เหมือนเดิม เรียบร้อยซ้ำไปซ้ำมานะครับ ทีนี้ถ้าเกิดมาพูดถึงเรื่องการทำอัปเดต หรือ delete นะครับ อัปเดตกับ delete เนี่ยมันก็เป็นการยิงคำสั่งเข้าไปที่ database เหมือนกัน ไม่มีการตอบกลับมาเป็น reader นะครับ เพราะฉะนั้นเหมือนเดิมเลย คือใช้แบบเดียวกับ insert เป็น execute non query คำสั่งคล้ายๆกันแบบนี้นะครับ เพียงว่าเปลี่ยนตรง Sql ของมันให้เป็นคำสั่งที่อัปเดตหรือว่าเป็น delete ไป ถ้าเกิดไม่เข้าใจคำสั่งตรงไหนก็ศึกษาจากตรงนี้ครับ อย่าง delete ใช่ไหมครับ ผมอยากจะ delete ตรงนี้ทิ้งไป เห็นไหมครับ delete from อันนี้ tut where tut dot account id หรือไม่ต้องมี tut นี้ก็ได้ครับ เพราะว่ามันอยู่ในตารางนี้อยู่แล้วก็แค่ a account id เท่ากับอะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณนั้น หรืออาจจะแบบ delete account id เอ้ย delete username user เท่ากับอะไรอย่างนี้ก็ได้ ก็คือศึกษาเปลี่ยนจากตรงนี้เอาครับนะกดโอเคปุ๊บเสร็จก็จะลบไป อย่างถ้าเกิดจะอัปเดตใช่ไหมครับ อัปเดตอย่างอัปเดตเนี้ยก็จะเป็นอัปเดตอย่างเปลี่ยนเป็น O O อย่างเงี้ยครับ กดลงมือนะครับ มันจะอัปเดต เนี่ยครับ อัปเดต T U T เห็นไหมครับ ก็ไอ tutor นี่ไม่ต้องมีเหมือนเดิม set อะไร set pass เป็นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ where where อะไร where ก็คือเหมือนกับเงื่อนไข if อะไรอย่างประมาณตรงนี้ครับ ลองแก้สองตัวดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง ลองแก้ดู q q เป็น e e e f f กดลงมือนะครับ set ไอ้นี้ แล้วก็ pass เห็นไหมครับ where นี่เห็นไหมครับ ก็ง่ายๆครับ เป็นคำสั่งแบบเดิม ใช้ execute non query เอา ก็เนี่ยครับ ง่ายๆแล้วสำเร็จแล้วต่อ Database ของเราที่ผมนั่งงงมาร่วม สามวันนั่งไม่ได้หลับไม่ได้นอนหาวิธีทางแก้เอานะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยปัญหามันไม่ได้อยู่ตรงนี้หรอกครับ ปัญหามันอยู่ตรงที่ตรงนี้ใช่ไหมครับหลังจากที่เราทำสำเร็จแล้วเล่นได้เรียบร้อยแล้วเนี่ย พอเรา build ไปเล่นจริงๆนะครับ เราจะลอง build ออกไปเล่นแล้วนะครับ build and run นะครับ build ไปที่ desktop มันไปเลย tutor นะครับ กด save ครับ ลองดู ลองดู กด play นะครับ ทีนี้เกิดปัญหาแล้วครับ เห็นไหมครับ code page อะไรพวกนี้มันจะขึ้นเตือน error ขึ้นมา บอกว่าเราต่อไม่สำเร็จ โอ้ยทำไงดีปวดหัวปวดหมอง ทำอะไรไม่ได้เลย error ครับ connect เห็นไหมครับ ไม่ได้ เราจะทำยังไงดี โอ้ มันเกิดอะไรขึ้นทำไมตอนเรา test เรา test ได้ใช่ไหมครับ เนี่ยนะครับ ปัญหาที่ผมพิมพ์บอกว่าผมปัญหาโลกแตกหาทางไม่ได้ ทำยังไงดี ทำไมใน editor ทำได้ ทำไมใน build ออกไปแล้วเล่นไม่ได้ทั้งนั้น งง ครับ ปัญหามันก็อยู่แค่ว่ามันไม่ support กับภาษาครับ อย่างที่ผมหามาเป็นเวลาสามวัน ผมก็รู้วิธีทางแก้ ออกมาจากฝรั่งท่านหนึ่ง ซึ่งก็ขอบคุณเขาเป็นอย่างมากนะครับ วิธีการแก้ก็คือเราก็ต้อง import ไฟล์ที่เป็นภาษาของ Mono เข้ามาไว้ก่อนนะครับ เพื่อให้มันรู้จักมันจะถูกเก็บไว้อยู่ในที่เราเก็บ Unity นะครับ เข้าไปในของโฟลเดอร์ Unity ของเราก่อน หา Unity ก่อน Unity Unity นะครับ Unity เอ่อ Unity อันนี้เข้าไปในส่วน Editor นะครับ แล้วก็ เอ่อเดี๋ยวก่อนนะ ไม่แน่ใจ Data ครับ เข้าไปในส่วน Data แล้วก็ Mono นะครับ จากนั้นก็เข้าไปใน Win เออไม่ใช่นะครับแป๊บนึง เอ่อ Resource ผมก็จำไม่ค่อยได้นะครับ ขอเวลาหาแป๊บหนึ่ง Lib mono โอเคครับ อยู่ใน Data นะครับ แล้วก็ Unity Editor Data Mono แล้วก็ lib นะครับ แล้วก็ Mono อีกทีหนึ่งจากนั้นก็เข้าไปที่ สองจุดศูนย์ นะครับ หรือไม่ก็ Unity เอาเอ่อเอาใน สองจุดศูนย์ แล้วกันนะครับ หาไฟล์ที่ชื่อว่าเนี่ยครับ ไอ หนึ่ง แปด เอ็น นะครับ กับ ไอ หนึ่ง แปด เอ็น ดอท เวส นะครับ สองอันนี้ลากมาใส่ไว้ใน library ของเรานะครับ ทำเช็คเช่นเดียวกันกับตอนที่เรา import MySQL Data เนี่ยนะครับ เท่านี้ก็จะมี สอง ตัวเพิ่มขึ้นมาใช่ไหมครับ เพิ่มมา สอง ตัวแค่นี้แหละครับ ปัญหาทุกอย่างถูกคลี่กระจายแล้ว คลี่กระจ่างแล้วนะครับ ไม่สุภาพเลย เปลี่ยนเป็นแปดร้อยหกร้อยเล็กๆหน่อยนึง เน้นๆชัดลองดูครับอันนี้ก็ลองเล่นดูเห็นไหมครับ error เมื่อกี้ที่ฟ้องโอ้ยจะเป็นจะตายนั่งหาสามวันแก้ไม่ได้ ถูกรับการแก้ไขไปแล้วอ่าสำเร็จใช่ไหมครับ meter fail ครับ blank คิว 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 สำเร็จแล้วครับ เข้าไปดูใน database ของเรานะครับ ปัญหาแค่ตรงนี้ผมปวดหัวกับมันจะเป็นจะตาย อยากจะบ้าตายกับมันนะครับ blank Q Q Q นะครับถูกแทนที่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำเร็จเสร็จสรรพปิดโปรแกรม YouTube ผมอัพไฟล์หนึ่งก็ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิมไม่อัพไปจากไหนเลยครับ เสียใจบิตไม่เน็ตก็โอ้ สี่ร้อย เค พี่ชายโหลดบิตครับ ไม่ต้องตกใจเรียบร้อยครับเพื่อเจอมานานก็ขอบคุณมากครับที่รับชมฝีมือห่วยๆของผมเหมือนเดิม ขอบคุณครับ